วันนี้โบ จะมาทำต้มจืดมะระนะคะ ต้มจืดกระดูกหมู ใส่มะระ อันนี้น้ำเดือดแล้ว โบต้องเอาหมูใส่น้ำเดือดแล้วเอาหมูใส่ มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันอาจจะย้อนแสง เพราะว่าโบต้องถือด้วยแล้วโบก็ต้องตักใส่ด้วย อันนี้คือมะระที่โบแช่น้ำแข็งเอาไว้นะคะเพื่อนๆ โบจะแช่ให้มะระเขาแข็ง พอเวลาต้มไปอ่ะมันจะไม่นิ่ม อันนี้เราเคี่ยวหมูได้พอดีแล้วนะคะเพื่อนๆ คือไม่ต้องให้เปื่อยมาก เพราะว่าเราต้องเผื่อ มะระด้วย นี่ค่ะ ว่าเรากว่าจะต้มมะระสุก พอดีตัวนี้มันจะได้รับกันพอดี เป็นเมนูที่ชอบนะคะ ต้มจืดมะระกระดูกหมู เป็นเมนูที่ชอบที่สุด และเป็นเมนูที่ทำกินบ่อยที่สุด มะระแช่เย็นไว้มันจะทำให้กรอบอะค่ะ ถ้าอยู่กับความร้อนจริงๆมันจะทำให้แข็ง มะระมันจะแข็ง อันนี้มะระเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยอันนี้คือมะระเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เราก็ต้อง กลับ ถึงเวลาเราต้องกลับไอ้ตัวข้างล่าง ขึ้นมา แล้วก็เอาตัวข้างบน ไปข้างล่างแทน เพราะว่ามันจะได้สุกเท่าๆกัน กระดูกหมูเรา นี่ค่ะเพื่อนๆ มะระเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่เปื่อยเต็มที่ค่ะ เพราะว่าลักษณะน้องเป็นมะระ ยังอ่อนอยู่ มันไม่ใช่มะระแก่ เป็นมะระอ่อน และน้องก็ยังมีความขมเลย ความขมแรงเลยแหละ ยังแรงอยู่ความขมน้อง อันนี้กระดูกหมู โบต้องต้มทิ้งเอาไว้อีกสักพักหนึ่งคือให้น้ำมันในนี่ก่อน เคี่ยวประมาณ ถ้าสำหรับโบนะประมาณ2น้ำอะ ถ้าสำหรับตัวโบนะคะ ถ้าจะแบบให้มีรสชาติที่แบบ ไม่ขมมากโดยประมาณ2น้ำ ว้าว เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว โบรู้สึกว่าโบชนแต่กล้องนะวันนี้ อันนี้คือไอ้นี่ ใส่ สำหรับตัวโบชอบใส่ต้นหอมผักชีนะคะ โบชอบมันหอมๆหอม ดูสิคะเพื่อนๆ จี น่าทานไหมคะ ดูสิ ต้มจืดมะระกระดูกหมูสำหรับของโบ อันนี้ดูดิ ติดมัน เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ